กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวช่องกันอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MamaZabCh Channel กันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเอ่ยถึงเมนูอาหารโดยฝีมือของเซี่ยเหลียนกันอีกเมนูค่ะ เป็นแบบเมนูง่ายๆ easy easy นะคะ ไม่ซับซ้อนทำรวดเร็ว แต่ว่ามี damage ทำลายล้างอยู่บ้างนะคะ กับเมนูนี้ที่มีชื่อว่า เนื้อผัดหมื่นม่วงตระการพันแดงพร่างพราว โดยในตอนนี้นะคะ สวรรค์เนี่ยได้จัดประชุมเทพกันอีกครั้ง เพื่อวางแผนตั้งรับนะคะ ที่บางพดหงรูเนี่ยจะเปิดค่ะ เพื่อป้องกันผีระดับมหากาฬตนใหม่ที่จะถือกำเนิดขึ้น และทั้งยังเกิดเหตุการณ์นะคะของอาถรรพ์ที่เก็บไว้ในตำหนักเซินอู่เนี่ยได้หายไปอีก การประชุมรอบนี้นะคะเซี่ยเหลียนเนี่ยได้รับมอบหมายจับคู่ร่วมงานกับเทพฉีอิงหรือเฉวียนอี้เจินเทพบูแห่งทิศตะวันตก เพื่อตามหาและจัดการกับเซียนเสื้อแพรนะคะ ที่เป็นเสื้ออาถรรพ์ที่หายไปจากตำหนักเซินอู่ แต่ในห้องประชุมนี้นะคะกับไร้เงาเทพฉีอิงค่ะ และนะคะสรุปได้ว่าเทพฉีอิงเนี่ยคือโดดประชุมมาหลายครั้งแล้วนะคะ และระหว่างรอที่จะติดต่อกับเทพฉีอิงนั้นนะคะเซี่ยเหลียนก็แวะกลับมาที่อารามผูฉี ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะเซี่ยเหลียนก็แวะซื้อเสื้อผ้าให้เด็กหนุ่มน้อยนะคะที่รออยู่ที่อาราม และก็ไม่ลืมที่จะซื้อพวกวัตถุดิบทำอาหารนะคะ พวกเนื้อกับผักอีกสักพอประมาณติดมือกลับมาที่อารามด้วยและในตอนนี้นะคะ พอเซี่ยเหลียนได้มาถึงที่อารามผูฉีแล้วนะคะ ก็เหลือเพียงเด็กหนุ่มผ้าพันแผลเพียงผู้เดียวเท่านั้น คนนั้นก็คือหลานอิงนั่นเองค่ะ ที่กำลังกวาดลานหน้าอารามด้วยท่าทีสบายใจ ซึ่งปกติแล้วนะคะจริงๆหลานอิงเนี่ยก็จะมีนิสัยขี้กลัวนะ หลังงอทำตัวหดรีบอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้นะ ตัวหลานอิงเนี่ยมีท่าทีแบบเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปค่ะทำท่าแบบสบายๆใจนะ พอเซี่ยเหลียนเห็นดังนี้นะ ก็เกิดความแบบอืมนี่แหละสมวัยแหละก็เกิดความแบบสบายใจขึ้นมา และในระหว่างที่ตัวเซี่ยเหลียนจะเข้าอารามนั้นนะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านผูฉีนะก็ต่างเข้ามารุมล้อมเข้ามาทักทายนะคะว่านักพจน์เซี่ยท่านกลับมาแล้วหรือ แถมถามถึงเสี่ยวฮวาหรือฮาวาเฉิงด้วยนะคะว่าอ้าวเสี่ยวฮวาไม่กลับมาด้วยหรอกหรือหายไปไหนเล่าเซี่ยเหลียนนะคะก็ยิ้มอ่อนๆค่ะ ก็ตอบไปว่าเสี่ยวฮวาก็กลับไปอยู่บ้านเขาสิชาวบ้านก็ต่างงงนะคะก็ถามต่อว่าอ้าวไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยตลอดหรอกหรือเซี่ยเหลียนนะคะก็ตอบไปมาว่าไม่ไม่ไม่เขาแค่มาเที่ยวเล่นเฉยๆตอนนี้ต่างคนต่างก็มีธุระเลยต้องแยกไปจัดการกันก่อน ระหว่างนั้นนะคะเซี่ยเหลียนเนี่ยก็เกิดใจลอยคิดถึงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นที่อารามเซียนเติงและก็คิดไปเรื่อยเลยนะคะกับว่าเฮ้ยถ้ามีผีระดับมหากาฬเกิดขึ้นอีกต้นเนี่ยมันจะยุ่งยากวุ่นวายขนาดไหนกันนะแล้วก็คิดไปถึงนะคะว่ารอบนี้เนี่ยแยกกับฮาวาเฉิงไปแล้วกว่าจะจัดการเรื่องวุ่นๆเสร็จเนี่ยจะนัดเจอกันยังไงต่อดีก็ ใจนะคะก็คิดถึงแต่พ่อหนุ่มชุดแดงไปต่างๆนานาอยู่ๆก็มีคำเตือนว่าไฟจากหลานอิงที่อยู่ด้านหลังนะเซี่ยเหลียนนะก็ดึงสติกลับมาได้สรุปนะคะในขณะที่เซี่ยเหลียนนะใจลอยคิดไปเรื่อยอยู่นั้น เจ้าตัวเองนะคะถึงกับคว้ากระทะตะหลิวขึ้นมาทำกับข้าวโดยไม่รู้ตัว คิดแวบแรกนะคะเซี่ยเหลียนก็นึกเสียดายนะว่าเนื้อกับผักที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยป่านนี้คงต้องเสียของแน่ๆแล้ว และในตอนนี้นะคะไฟเนี่ยก็ลุกโหมท่วมสูงนะคะจนเกือบจะไหม้เพดานอยู่แล้วเซี่ยเหลียนนะคะก็รีบเอามือฟาดดับไฟแต่ก็คำนวณแรงไม่ทันนะคะตบแรงไปหน่อยเล่นเอาซัดเตาเนี่ยพังทลายลงมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะชาวบ้านนะคะก็มารุมดูเหตุการณ์อีกรอบค่ะว่าอุ้ยท่านนักพจน์เกิดอะไรขึ้นบ้านท่านระเบิดอีกแล้วหรือตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะก็เข้ามาดูในอารามเลยค่ะแล้วก็อุทานว่าไอ้ยาแม่เจ้าเละเทะอเนจอนาถขนาดนี้ท่านนักพจน์เขาว่าท่านเรียกเสี่ยวฮวากลับมาเถอะแล้วกว่าเซี่ยเหลียนนะคะจะได้สติจริงๆเนี่ยหลานอิงนะก็เข้ามาเก็บกวาดข้าวของที่เลอะเทอะเละเทะเต็มพื้นที่เนี้ยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งบนโต๊ะนะคะก็มีอะไรบางอย่างสีม่วงๆแดงๆสลับสีนะคะเพิ่มกันเข้ามาอีกหนึ่งจานและสิ่งนี้ก็คืออาหารที่เซี่ยเหลียนเนี่ยคือใจลอยนะคะจนทำออกมาแล้วก็เผลอเอามาจัดใส่จานไว้นั่นเองแล้วหน้าตาของอาหารนี้นะคะลองจินตนาการนะคะอาหารในจานนี้ก็จะเป็นวัตถุบางอย่างที่มีสีม่วงๆสีแดงๆสลับสีกันทำจากเนื้อนะคะแล้วก็ผักไม่ทราบอย่างแล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะคะว่าใส่อะไรไปขั้นตอนไหนบ้างนะคะคือจำไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าตอนทำเนี่ยคือไร้สติมากแต่เซี่ยเหลียนนะคะก็ไม่วายนะที่จะพิจารณานึกชื่อเมนูนี้ขึ้นมานะคะก็นึกขึ้นได้นะว่าอ๋อก่อนหน้านี้เนี่ยทำเมนูตุ๋นร้อยปีรักยืนนานไปงั้นรอบนี้ขอเรียกเมนูนี้ว่าเนื้อผัดหมื่นม่วงตระการพันแดงพร่างพราวแต่ปกตินะคะเวลาทำอาหารเนี่ยก็จะมีฮวาเฉิงเพียงผู้เดียวนะคะที่จะสามารถกินอาหารฝีมือของเซี่ยเหลียนได้แต่ครานี้ไม่มีบุคคลที่คิดถึงอยู่ข้างตัวแล้วไงก็เลยบอกกับหลานอิงไปว่าช่างเหอะอย่าไปกินเลยทิ้งไปเถอะแล้วก็หันตัวไปล้างกระทะต่อนะคะพอล้างครัวเสร็จเรียบร้อยหันมาอีกทีก็เห็นหลานอิงนะคะกำลังจะกินของสีม่วงๆนี้นะเอาเข้าใส่ปากอย่างเงียบๆเซี่ยเหลียนเห็นนะคือแบบตกใจมากรีบคว้าตัวหลานอิงนะแล้วมาจับชีพจรแล้วอุทานไปว่าสวรรค์เจ้าไม่เป็นไรกระมังไม่สบายตรงไหนหรือไม่หลานอิงนะคะเดิมทีเนี่ยก็มีผ้าพันแผลพันรอบใบหน้าอยู่แล้วยากที่จะสังเกตนะคะว่าจับสีหน้าเนี่ยเป็นเช่นไรก็ส่ายหน้านะคะเชิงบอกกับเซี่ยเหลียนว่าไม่เป็นอะไร ตัวเซี่ยเหลียนนะก็นึกถึงว่าขนาดชีหลงกับพรายการเฮอเสวียนเนี่ยหลังจากกินฝีมือของตนไปเนี่ยยังมีอาการแทบไร้สติไปชั่วขณะแต่เด็กน้อยผ้าพันแผลตรงหน้านี้กลับกินแล้วยังอยู่ดีแบบนี้ปกติแบบนี้หรืออาจจะเป็นเพราะหลางอิงเนี่ยคือรอท้องจนหิวโหยนะหรือว่าพัฒนาการฝีมือของเขามันดีขึ้นหรือยังไงกันคิดได้ดังนั้นนะเซี่ยเหลียนก็ฝืนยิ้มออกมาเบาๆตกดึกในคืนนั้นเองเนี่ยเซี่ยเหลียนก็พยายามข่มตัวเองนอนพอนึกได้ว่าเสื่อที่ตนเองเนี่ยกำลังนอนอยู่นี้ก็เป็นผืนเดียวกับที่ฮวาเฉิงเนี่ยเคยนอนเป็นอันว่าตอนนี้เซี่ยเหลียนก็นอนไม่หลับเลยจ้าในขณะที่เซี่ยเหลียนเนี่ยคิดไปเรื่อยคิดเป็นตุเป็นตะไปเรื่อยนะคะอยู่ๆก็รู้สึกว่ามีคนผู้หนึ่งฝีเท้าเบาเงียบเชียบบุกเข้ามาทางหน้าต่างนะคะถ้าเซี่ยเหลียนเนี่ยไม่ได้มีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมแล้วก็ก็คงไม่รับรู้ถึงการมาเยือนของคนผู้นี้เป็นแน่เซี่ยเหลียนนะก็จับตาดูในความเงียบค่ะตั้งใจดูผู้ที่หาญกล้าที่จะมาบุกกลางดึกคืนนี้เนี่ยตั้งใจมาทำอะไรกันแน่จะมาขโมยของหรือ ก็ดูว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นแค่อารามเก่าๆโทรมๆไม่มีของที่มีมูลค่าอะไรเลยด้วยซ้ำพอดูไปสักพักนะคะสรุปผู้ที่มาเยือนอยู่นี้ก็กำลังยัดทองคำแท่งใส่ตู้บริจาคในอารามของเขาอยู่นั่นเองพอใส่ทองคำเสร็จจนสาแก่ใจก่อนที่คนผู้นี้จะออกไปจากอารามนะคะก็ผ่านโต๊ะบูชาพอดีไม่รู้ว่าเขานึกหิวหรือว่าตะกะกันแน่ก็ไปคว้าเนื้อผัดหมื่นม่วงตระการพันแดงพร่างพราวที่วางเหลือบนโต๊ะนั่นแหละเอาใส่ปากตนเองไปสองคำพอเคี้ยวลงท้องปุ๊บนะคะอยู่ๆก็มีเสียงล้มดังตึ้งสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะสรุปนะคะเซี่ยเหลียนยังไม่ทันออกแรงอะไรเลยนะก็สามารถนะคะใช้อาหารนะเมนูนี้จับผู้ที่มาย่องเบาได้สำเร็จแล้วใครกันล่ะคนปริศนาที่แอบมาเยือนที่อารามนี้พอจุดไฟให้สว่างเซี่ยเหลียนก็พินิจวิเคราะห์ดูนะคะคนที่มาเยือนนี้นะคะก็คือเทพจากตำหนักฉีอิงหรือเฉวียนอี้เจินเทพบูแห่งทิศตะวันตกนั่นเองตอนประชุมเทพนะคะฉีอิงไม่มานะมหาเทพจะมอบหมายงานนะก็ตามหาให้ทั่วอยู่ๆฉีอิงก็คอยแอบเอาทองคำมาใส่ตู้บริจาคนี่เองเซี่ยเหลียนก็ปฐมพยาบาลนะคะช่วยชีวิตเทพผู้นี้โดยเร็วจากกอกน้ำใส่ปากไปหลายอึกใหญ่เลยค่ะเทพฉีอิงนะคะก็พอได้สติสลืมสลือนะก็พร้อมอุทานไปว่าของบ้าอะไรกันนี่ตัวเซี่ยเหลียนนะคะก็ทำเป็นไม่ได้ยินประโยคที่อุทานแล้วนะคะก็ทำเป็นตำหนิฉีอิงไปนะคะว่าเจ้าตำหนักฉีอิงช่างกล้าหาญเกินไปแล้วของที่ไม่รู้คืออะไรก็เอาเข้าปากได้อย่างไร ฉีอิงก็ทำตาโตใส่นะพร้อมตอบไปว่าข้าจะไปรู้ได้อย่างไรว่ามีคนใส่ยาพิษในของเซ่นไหว้ในอารามตนเองสรุปนะคะเทพฉีอิงเนี่ยมักจะแอบเอาทองคำใส่ตู้ในอารามผูฉีมาสักพักแล้วนะคะก็เพื่อตอบแทนนะคะที่เซี่ยเหลียนเนี่ยเคยช่วยปิดม่านนะคะการแสดงในงานประชันโคมไฟที่ผ่านมานั่นเองค่ะไหนๆนะคะก็เจอคนที่คอยอยู่แล้วประจวบเหมาะนะคะรับภารกิจร่วมกันพอดีเซี่ยเหลียนนะก็ชวนเทพฉีอิงนะคุยเรื่องวางแผนกันต่อเลยแล้วกันเซี่ยเหลียนก็อธิบายนะคะว่าภารกิจของเราเนี่ยต้องทำแบบนี้นะทำหน้าที่อย่างนี้นะไปจับเซียนเสื้อแพรแบบนี้นะทำอย่างนี้นะก็พออธิบายเสร็จเนี่ยก็จะชวนออกเดินทางทำหน้าที่ทำภารกิจทันทีหลังจากเทพฉีอิงนะฟังเซี่ยเหลียนพูดมาสักพักเหมือนจะถึงจุดที่ทนไม่ไหวอยู่ๆนะคะก็ล้มลงไปอีกครั้งตอนนี้นะใบหน้าเนี่ยเริ่มมีไอสีม่วงปกคลุมพยายามกลั้นบางอย่างไว้แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวฉีอิงนะพลิกตัวคุกเข่าแล้วอาเจียนของที่เพิ่งกินไปออกมาเต็มพื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วหมู่บ้านเลยค่ะพออาเจียนเสร็จนะคะก็นอนหงายหมดเรี่ยวแรงเสมือนว่าวิญญาณเนี่ยจะออกจากร่างไปแล้วเลยเซี่ยเหลียนมองสภาพนั้นก็ถามต่ออีกว่าฉีอิงเจ้ายังเดินต่อไหวหรือไม่ตัวฉีอิงนะคะก็นอนกลางแขนกลางขาค่ะตอบด้วยเสียงอ่อนแรงไปว่า ข้าว่า คงไม่ไหวแล้วสรุปนะคะหลังเทพฉีอิงเนี่ยได้ชิมฝีมือของเซี่ยเหลียนไปนะก็นอนสลบสลายที่อารามผูฉีไปอีกพักใหญ่เลยค่ะก็มีลุกขึ้นมากินโจ๊กบ้างนะคะแต่ว่าโจ๊กเนี่ยเซี่ยเหลียนไม่ได้ทำนะเซี่ยเหลียนไปขอจากชาวบ้านมานะคะพอฉีอิงกินเสร็จนะคะก็ล้มตัวนอนสลบต่อแล้วก็หลับลึกด้วยนี่สิคะหลับลึกชนิดที่ว่าโดนหลางอิงนะจับลากไปมาเทพฉีอิงยังไม่ตื่นเลยค่ะไปไปมามานะคะเทพฉีอิงเนี่ยก็อยู่ที่อารามผูฉีไปแบบยาวๆพักหนึ่งเลยนะคงจะติดใจอาหารฝีมือของเซี่ยเหลียนแน่ๆเลยล่ะก็สรุปจบไปอีกหนึ่งเมนูนะคะจากนิยายสวรรค์ประทานพรค่ะรอบนี้ก็จะดูเป็นแบบเมนูง่ายๆไม่ซับซ้อนและไม่ได้ตั้งใจทำแต่เผลอทำเพราะคิดถึงคนไกลอยู่นั่นเองแต่ขนาดไม่ได้ตั้งใจทำนะเซี่ยเหลียนยังตั้งใจตั้งชื่อเมนูนี้มากๆเลยนะคะแล้วคำว่าหมื่นม่วงตระการพันแดงพร่างพราวคำจีนเนี่ยอ่านว่า
万紫千红。
ก็จะมีความหมายด้วยนะคะคำว่าหมื่นม่วงพันแดงเป็นสำนวนใช้บรรยายบุปผาหลากสีสันบานสะพรั่งค่ะความรู้สึกหลังทำสรุปจบเมนูนี้นะคะก็จะเอ็นดูในความคิดของเซเหลียนค่ะที่แบบคิดไปเรื่อยไปเปื่อยมากๆนะคะอะไรอะไรก็คิดถึงแต่หนุ่มชุดแดงไปหมดใจลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะจนอารามนะคะเกือบไฟไหม้แล้วเห็นไหมล่ะแล้วเมนูนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉีอิงเนี่ยมักจะตามติดเซี่ยเหลียนด้วยนะคะพอฟังคลิปนี้จบนะคะอยากให้ไปฟังคลิปลูกชิ้น ดวงแก้วใสหยกพิสุทธิ์กันต่อได้เลยลำดับเหตุการณ์เนี่ยจะใกล้ๆเคียงกันนะคะ แต่เข้าใจว่าน้องฉีอิงเนี่ยเป็นเทพอีกตนนะ ที่ไม่เคยเข็ดกับอาหารของเซี่ยเหลียนเลยจริงๆก็ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบนะคะ ฝากกดใจกดคอมเมนต์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ หรือจะหาซื้อนิยายมาอ่านสานต่อความสนุกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราปักลิงก์พิกัดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ กดซื้อได้เลยจ้า แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ MamaZabCh Channel จ้า